เด็กๆมาช่วยเตรียมงานปอยหลวงนะคะ ที่
เอาหนูหนูเอา
อำเภอแม่สาย หมอกควันจะเยอะหน่อยอ้าวเอาที่มีดอกด้วย
เอาเนี่ยเอาเนี่ยมีตังค์อีก
ก็เดี๋ยวอันอย่างเหรอ
ปั๊บคนตายเนี่ยเราถ่ายรูป หมวก
เอาที่ยายน้องนี่น้องรักมาฝั่งที่ยายน้องนี่ก็ได้
ปักดีๆลูกปักดีๆหมดยังคะ ปัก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  ปัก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 
ปัก
ไม่ต้องปักปักออกมาอย่างนี้
จัดสวยๆ อ้าว โอ้โหโอ้โหเหมือนไหมเหมือนปักนกยุงเราไหม <laughs>
ปักนี้เหรอ
พี่กันดูน้องรักหน่อย ตรงไหนดี
มันต้องรีบว่ามันมีน้ำเจ้าเลยเหรอ งานหลายที่
ตอนนี้พี่กันใส่ด้วย ใส่เลย ร่วมทำบุญด้วยกันนะคะ น้องรักก็ช่วยจับให้ละ อ้าวเสียบตรงไหนถึงไหม เย้เสร็จแล้วไหนคนเก่งหันหน้ามาหน่อยค่ะเย้เสร็จแล้ว น้องรักล่ะจ๊ะ เยี่ยมเยี่ยมยังไง
มานั่นน่ะ
ไหนเด็กๆกินอะไรคะ มาเล่าสีไหน สีอะไรว้าวเปรี้ยวเหรอ เป็นบ๊วยใช่ไหม แกะให้น้องเลยน้องเอาสีอะไร
ข้าวเหนียวก็มีน่ะน้อง ละอ่อนกินข้าวมาแล้วยังกินจะเป็น
เรียบร้อยแล้วเจ้าค่ะ ตอนนี้เด็กๆทำกล้วยไหนกล้วยแล้วเอาอะไรใส่ เอาดอกไม้ใช่ไหม
ดอกไม้แม่แดงยังไม่ได้เอามาเลย
ว้า
คือคุณลูกเปิดไปจานอ่ะ
แต่งแล้วเอาใส่ตู้ไว้
เธอบอกว่ามีเวลากับแปลงเนี้ยใส่ตู้เย็นไว้เนาะ
ใส่ตู้เย็นไว้
จิ้มพอแล้วน้องลำหนาจริง
เอาเสียบซ้อนกันไว้
ส่วนใหญ่เขาจะใส่กิน
หมูไหม
เขากินควายไหนเขาจะใส่กิน
กินนะ
แม่น่ะ
นี่ม้วนอย่างนั้นม้วนม้วนเห็นไหม ลองสิพี่การลองทำดิ
เดี๋ยวยาสองไปไหว้มันเลยมันเที่ยงไปเลยเนาะ
น้ำพริกกันนะ
เป็นอยู่เนาะ
เอาอย่างล่าง
เสือที่ลาไปหันอันสุด
อืม
น้ำพริกขา
โอ้กับใจหมดเออนะ
น้ำพริกขาที่มันทำ
ไหนของน้องละ <laughs> แล้วก็แม็กเห็นไหม
ตอนแรกเจ้าจะซื้ออันมาโขก เปิ้นแถมมาจัดลำอ่ะ เอาจ้อนเดี๋ยวเอาจ้อนให้ตัว เออมันน้ำพัก
น้ำพริกน้ำพักตากอะ
น้ำพักคนไรพูดก็เป็นก้อน
น้องกะ
ก้อนแล้วก็แห้งแล้วเปิ้นเอามาใส่น้ำอุ่น
ถ้านั่นคนอู้กับมัน
ใส่น้ำอุ่น
ไม่ไหวหรอถ้าอยากว่าไม่เห็นมันมีขาย
มัน
ว่าพี่เราเปิ้นแปลงเป็นก้อนเป็นก้อนนั่นน่ะ
เป็นไหมนี่หนูเป็นไหม
ก็ยางว่ะเอาไม่พัก
ก้อน มากันแล้วมันก็ได้กิน
น้ำพริกน้ำพักเนาะ
เออกันนับปีใหม่แล้วนะเนาะ ปีใหม่จะมาไม่ได้มาหมดว่ะ
อ้าว
หลายอันหลายอย่างนั่นเลยจะมาจะ
แม่ตรงไหนเหรอ
บอกพี่เจ้าอ่ะทำได้อัน ถ้าเปิ้นทำได้มาเปิ้นจะอันตัวมือเลยปีใหม่ไผ่จะมือหาตาย บ้านเฮาเปิ้นโมนตาย
แม่
ไปก็ไปหลังปีใหม่ใกล้
คุณอ่ะคุณอ่ะ งานมันยุ่งอ่ะ
หลายอันหลายอย่าง
เป็นไหม
นี่เก่งจังเลย
หลายอันหลายอย่าง
เออ
มันเหี่ยว มันมีเหมือนกันมั้ง
หนูแม็กตรงนั้นนี่แม่มันบ่เหี่ยว
อันนี้เป็น อันนี้เป็น
โอ้งามเนาะ
วิหาร อันนี้เป็นวิหารอันนี้ที่เปิ้นจะตามนะพี่
หาปีลองกดนี่
นะ
อันนี้เป็นวิหาร
นะหนูก็ต้องทำตั้งขึ้นนี่
ที่เปิ้นจะตาม
นี่ นี่ตรงนี้
จะตามเลย
อ๋อตัวเนี้ยเนี่ย
เจ้าวิหารน้อยว่ะว่าเปิ้นแห่พระเจ้าเข้า
รักนี่ก่อน มีวิธีถ้าเขาจะแม็กเนาะ
อีกผูลุ่มลุ่มล่ำล่ำเขาก็สาธุ
เราก็แม็กนี่ค่ะ
เอออ่านกระชาโต้อะไรกัน
อืม
ที่มันเขามีสาธุในใจเขาก็ดีได้บุญแล้ว
มันต้องเหี่ยวต้องกดนี่